สวัสดีครับผมเซลเบนซ์จาก rdd Car Center นะครับ คลิปนี้นะครับเบนซ์มีรถเก๋งสวยๆ มาแนะนำ1คันนะครับ กับเจ้า Toyota Corolla Altis 1.8 Hybrid High นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2020 นะครับ มาพร้อมกับเลขไมล์ 130,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ กับราคาค่าตัวเพียง 516,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถต้องบอกว่าสวยโครงสร้างเดิมน็อตเดิมทั้งหมดเลยนะ แล้วตัวนี้นะครับก็เป็นรุ่นท็อปที่สุดของ Altis ด้วยนะครับ ดังนั้นเรื่องออปชันต่างๆนะครับ ต้องบอกว่าจัดเต็มแน่นอนนะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ใครที่กำลังตามหารถเก๋งไซส์กลางๆ แบบนี้ไว้ใช้งานนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับกับคันนี้นะ เดี๋ยวสวยยังไง เดี๋ยวเบนซ์พาคุณลูกค้ามารับชมกันเลยนะครับ นี่นะฮะ น็อตต้องบอกว่าน็อตเดิมทั้งคันนะครับ ไม่มีไขมาแม้แต่ตัวเดียวนะครับคุณลูกค้าเนี่ย น็อตเดิมนะ โครงสร้างเดิมนะครับ สวยงามมากๆนะครับคุณลูกค้า เนี่ยแก้มด้านในซอกด้านในนะ สวยๆเลย ตัวนี้ได้เป็นไฮบริดด้วยนะครับ เครื่องยนต์ 1.8 นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองของเขานะครับทำได้สูงสุดถึง 23 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะ ต้องบอกว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ ในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะครับคุณลูกค้าสังเกตได้เลยนะ ว่าน็อตเดิมไม่มีถลอกเลยนะครับคุณลูกค้า ถ้ารถที่เคยไขน็อตมานะครับ มันจะมีรอยประแจไขนะครับ นะ เนี่ยสีเดิมๆคานเดิมๆนะครับ เนี่ยสีคานเดิมนะครับ สวยงามนะครับ เนี่ย ปิ๊งๆเลยนะครับ บอกได้เลยนะ บอกได้เลยนะครับคุณลูกค้าว่าคันนี้ไปเร็วแน่นอนนะไปเร็วแน่นอนนะเพราะว่าราคามา โดนใจมากๆ แล้วก็ รถสวยนะครับรถสวยนะ ไปเร็วแน่นอน นะครับ 1.6G เป็นขายอยู่ประมาณ 400,000 ต้นๆนะครับ อันนี้ห่างกันนิดเดียวได้ตัวท็อปไปใช้เลย ซึ่งปกติตัวท็อปกับตัว G เนี่ยตัว 1.6G ตัวเริ่ม ตัวเกือบจะเริ่มต้นเนี่ยเขาจะปกติป้ายแดงต่างกัน 200,000 นะ แต่ตอนนี้ต่างกันแค่ไม่กี่หมื่นนะครับ เพิ่มเงินอีกนิดเดียวได้ตัวท็อปเลยนะครับเนี่ย นะครับแผ่นสติกเกอร์นะครับเดิมๆทั้งหมดนะ ครับมอกเดิมๆนะคุณลูกค้า นะครับ แผ่นเดิมๆทั้งหมดนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเขารับประกันถึง 10 ปีไม่จำกัดระยะทางนะ ดังนั้นเนี่ย ใช้ไปยาวๆถึงปี 2029-2030 เลย นะครับ ใช้ไปยาวๆ นะครับ คุ้มค่าน้ำมันแน่นะฮะ เขาเรียกว่าค่า maintenance ในส่วนของแบตเตอรี่ในอนาคตนะครับ คุ้ม กว่าค่าน้ำมันที่เราต้องเติมแน่นอนนะ เพราะว่าเขาประหยัดมาก นะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัว ยางนะครับยางตัวนี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่24นะครับ ปี2024นะครับ นะนี่ ยางปี24นะครับก็ ดอกยางยังเหลือเต็มๆนะคุณลูกค้าใช้ได้อีกยาวนะครับ เนี่ย โลโก้ไฮบริดชัดเจนนะครับ น่าใช้มากๆนะออปชั่นนี่แบบเทียบไม่ติดเลยนะกับตัว 1.6G นะครับเทียบไม่ติดเลยนะครับ เนี่ยน็อตโครงสร้างนะ เนี่ยนะครับ น็อตประตูนะเนี่ยเดิมๆเลยเดี๋ยวเบนซ์จะพาคุณลูกค้าชมโครงสร้างทั้งหมดก่อนนะเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเบนซ์จะพามาดูในส่วนของภายในแล้วก็เดี๋ยวมา ดูสำเนาเล่มกันนะครับ ภายในเนี่ยคร่าวๆนะครับเนี่ย เบาะเขาจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับเป็นเบาะหนังแท้โรงงานเลยนะ ทรง bucket seat นะครับสวยน่าใช้มากๆนะโอเคเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูโครงสร้างก่อน ตัวนี้นะครับเขาจะเป็นสี mica blue metallic นะครับ นะ ก็โดดเด่นนะครับสวยงาม นะไม่เบื่อดูไม่น่าเบื่อนะครับ แล้วก็เป็นสีที่ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายด้วยนะ เช็ดไม่ขึ้นรอยขนแมวนะครับคุณลูกค้า เปิดให้ดูนะฮะ เนี่ย นะครับเดี๋ยวมาชมในส่วนของน็อต ฝาหลังนะเห็นไหม คุณลูกค้าดูนะคันนี้สวยจริงนะเบนยอมรับเลย นะครับน็อตฝาหลังนะเห็นไหม สวยจริง นะครับ นะเม็ดอาร์คต่างๆนะอยู่ครบนะ เห็นไหมเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบนะ มาที่ด้านล่างนะครับมียางอะไหล่แล้วก็ชุดแม่แรงให้นะครับ เนี่ยสวยงามมากๆน่าใช้ นะครับ น่าใช้งานมาก ดูน็อตต่อ ราคาที่เบนแจ้งนะครับซื้อสดไม่มีเก็บ VAT 7% นะครับส่วนลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะครับผ่อนได้สูงสุดถึง84งวดเลยนะรุ่นนี้ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะครับ ค่างวดลูกค้าอยากทราบเท่าไหร่ทักสอบถามเข้ามานะครับเดี๋ยวเบนซ์คำนวณให้เป็น รายบุคคลนะครับ เนี่ยฝั่งซ้ายก็สวยนะครับ ซ้ายสวยงามมากๆนะเนี่ย เรียกได้ว่าซื้อตามสภาพได้เลยนะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับคุณลูกค้า เนี่ย ดูนะยางดูไปแล้ว <laughs> ยางดูไปแล้วนะ เดี๋ยวดูน็อต นะดูน็อตนะ น็อตประตูฝั่งซ้ายนะเนี่ยเดิมๆเลย นะครับเดิมๆนะเห็นไหม เดิมๆนะน็อตไม่มีแกะเลยนะครับ ก่อนส่งมอบนะครับเดี๋ยวเบนทำการล้างสปา ภายนอกภายในให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูเบาะด้านหลังนะครับ เนี่ยเบาะสีดำนะครับหนังแท้เดิมโรงงานนะครับ ด้านหลังค่อนข้างใช้น้อยนะครับเนื่องจากว่า รอยยับเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ สำหรับตัวเบาะนะด้านหลังเห็นไหม น่าจะเป็นรถผู้บริหารนะครับใช้คนเดียวนะ นี่ที่พักแขนนะครับพร้อมที่วางแก้ว2จุดนะ สวยน่าใช้จริงๆนะครับแอร์ตอนหลังมีมาให้ด้วยนะครับ นี่ คนหลังนั่งสบายมากยิ่งขึ้นนะ เนี่ยเบาะ ด้านข้างคนขับนะก็ perfect เหมือนกันนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะ เนี่ยนะเบาะปรับไฟฟ้า หลายทิศทางเลยนะเนี่ย นะครับปีกเบาะแก้มเบาะยังเดิมสวยนะครับไม่มีรอยยับเลยนะเนี่ยรอยยับแบบย่นที่เป็นรอยแบบอย่างเงี้ยฮะไม่มีเลย นะครับเบาะยังเต่งเต่งตึงตึงเด้งเด้งอยู่เลยนะครับส่วนตัวได้นะครับอันนี้เรียงสวยงามนะไม่มีรอยฉีกขาดนะเห็นไหม ไม่มีเบาะแตกเบาะขาดนะเนี่ย perfect มากนะคุณลูกค้า perfect จริงๆนะเห็นไหม หัวเบาะสวยมากเห็นไหม นะฮะ น่าใช้งานจริงๆนะคอนโซลนะครับก็น่าใช้งานเหมือนกันนะครับสวยงามนะเห็นไหม เนี่ยเป็น soft touch ด้วยนะครับคุณลูกค้า คอนโซล soft touch ก็คือมันนุ่มๆเห็นไหมมันกดแล้วมันบุ๋มเห็นไหมมันนุ่มมันเป็นหนังนะ หนังแบบ หนังนุ่มๆอ่ะนะครับเนี่ย ไม่ใช่พลาสติก กองแกงนะครับคุณลูกค้าหนังนะ เนี่ยตัวนี้หนังหมดเลยนะเนี่ย soft touch หมดเลยนะเห็นไหมกดแล้วมันแบบนุ่มๆเห็นไหม ดีไซน์ด้ามจับยังสวยเลยนะครับเป็นสี piano black นะดำ piano black กับ ตัวสีเทานะฮะโอ้โหน่าใช้จริงๆนะครับ พลาดไม่ได้พลาดไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านในกันต่อนะครับ เราหลังจากที่ชมโครงสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใครท่านไหนสนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับเบอร์โทร 0943534242 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับ พวงมาลัยนะครับ สวยงามนะครับ มีรอยลอกนะนี่ ตัวนี้เขาจะไม่ใช่หนังแท้นะครับคุณลูกค้าเป็นหนังสังเคราะห์นะ เดี๋ยวเบ้นทำการหุ้มหนังให้ใหม่นะครับ หุ้มให้ใหม่นะเดี๋ยวหุ้มให้ใหม่นะครับ ไม่แค่ 3,000 4,000 ก็ลอกนะเพราะว่ามันเป็นหนังสังเคราะห์มันบางเห็นไหม ถ้ามีอะไรที่เปิดประเด็นมันอะเปิดแผลมันปุ๊บแล้วมันก็จะลามเลยนะ เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวหุ้มให้ใหม่เลยนะ ครับพวงมาลัยตัวนี้เป็น multifunction นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับใช้สำหรับในการควบคุมตัวเครื่องเสียงสเตอริโอนะครับฝั่งซ้ายนะ ฝั่งขวาเป็น Cruise Control นะครับตัวนี้ให้มาเป็น Adaptive Cruise Control ด้วยนะก็คือแปรผันความเร็วตามคันหน้านะครับ เนี่ยแปรผันความเร็วตามคันหน้าแล้วก็มี Lane Keep Assist นะครับเนื่องจากรถคันนี้มีเรดาร์นะมีระบบเรดาร์ คุ้มค่ามากๆนะ โหอันนี้คือ หนึ่งสิ่งนะครับที่เขาแตกต่างจากตัว อื่นๆนะครับ ตัวจะมีแค่เฉพาะตัวท็อปนะ นะฮะ เนี่ย อันนี้คือสตาร์ทแล้วนะครับคุณลูกค้าเงียบมากนะ เสียงแบบแทบไม่ได้ยินเลยนะครับ ได้ยินแต่เสียงแอร์นะนี่ เดี๋ยวปรับพัดลมลงนิดนึง นะครับหน้าจอนะครับตัวนี้จะเป็นหน้าจอ display แบบดิจิตอลทั้งหมดละนะครับ เห็นไหมเลขไมล์ 136,809 กิโลเมตรนะครับถือว่าไม่เยอะนะรถใช้งานนะครับ เข้าศูนย์เช็คระยะรอบถัดไปนะครับอยู่ที่ 138,000 นะครับอีก 2,000 กิโลนะครับคุณลูกค้า นะใช้อีก 2,000 กิโลนะนี่ ประมาณนี้นะครับ รถเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบคุณลูกค้าสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้นะครับ หน้าจอทัชสกรีนนะครับมีมาให้นะ นี่ นะครับเนี่ยเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับมี map มาให้ด้วย นะมี map มาให้ด้วย นะครับ แอร์เย็นมากนะครับแอร์เย็นฉ่ำมากนะครับ หน้าจอก็จะมีกล้องมองหลังด้วยนะเนี่ยกล้องมองหลังอุ้ยเบนซ์เปิด ฝาหลังไว้นะฮะ มี กล้องมองหลังนะครับแล้วก็ตัว เซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังก็มีมาให้นะตัวนี้นะครบครันนะเรื่องความปลอดภัย นะครับแอร์ก็เป็นระบบดิจิตอลทั้งหมดนะครับดิจิตอลทั้งหมด นะ ตัวนี้นะครับเขาจะเป็น wireless charge ด้วยนะเนี่ย wireless charge นะครับ เนี่ยสามารถเปิดเป็น wireless charge ได้ด้วยนะ น่าใช้นะครับ เกียร์ออโต้ CVT อ่ะเกียร์ตัวนี้นะฮะ จะเป็นเกียร์ อัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับคุณลูกค้า นะ มี shift lock ให้นะสำหรับจอดในห้างนะครับหัว นี่แล้วก็มี เกียร์สำหรับ ขึ้นเขานะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ auto brake hold มีมาให้นะ คอนโซลนะแตกต่างจากรุ่น ทั่วไปนะครับก็จะมีเป็น คอนโซลสีดำ piano black นะครับแล้วก็ ตัวสีเทาเหมือนเดิมนะครับนะมันเข้ากันอะสองสีเนี้ยนะครับ ที่พักแขนหนังนะครับ นะ มีช่อง 12 โวลต์ให้ตรงนี้นะแล้วก็ Type A ให้อีกหนึ่งช่องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคุณลูกค้า ก็ถ้าใครสนใจนะครับเบอร์โทร 0943534242 นะ คันนี้ไม่ได้เร่งเครื่องให้ฟังนะครับคุณลูกค้าเพราะว่ามันเป็นไฮบริดมันเร่งไม่ขึ้นเนาะมันไม่ให้เร่งอ่ะ นะครับมาดูสำเนาเล่มนิดนึงนะ รถปี 2020 นะครับจดปี 2020 นะ 2020 แท้นั่นเองนะครับ122 แรงม้านะ 1,798 ซีซีนะครับ ลำดับที่ 1 อาคเนย์แคปิตอลคุณลูกค้ามาต่อลำดับที่ 2 ได้เลยนะ ที่เราไม่มีการรับ รถบ้านรถลานประมูลนะครับมาขายนะเราจะมีเฉพาะรถเช่าหมดสัญญาจากหน่วยงานของเราเท่านั้นนะครับ ภาษี นะครับในนามนิติบุคคลอยู่ที่ 3,774 บาทนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ในนามบุคคลหาร 2 นะโอเคนะครับก็ ประมาณนี้นะครับภาษีไม่ขาดนะคันนี้ หมดปี 69 นะครับ นะโอเคก็ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อเซเว่นมาได้เลยนะเบอร์โทร 094-353-4242 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับ ใครอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ทักเข้ามาทางไลน์ได้เลยนะ รถจอดอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับอยู่ตรงแยกคลองขุดสมุทรปราการนะ ป้ายภาษีเนี่ยหมด11 สิงหา 69 นะ มาเอาไปใช้ไปได้เลยนะครับใครที่สนใจนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ